และติดตามด้วยเพลงรับเชิญหนึ่งท่านครับพระเอกไหมทองแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระเอกเอธงชัยไหมทอง พระเอกนักบุญอีกหนึ่งท่านครับมากไปด้วยน้ำใจ และติดตามไปด้วยพระเอกรับเชิญหนึ่งท่านครับ เสียงปรบมือต้อนรับอเล็กเอกชัยบุญชู
อนุชาเจ้าเทพไพฑูรย์ วันนี้พม่ารามัน มันบุกสถานถิ่นไทย โดยการจัดทัพหลวงจากข้าพเจ้า เทพประธาน พร้อมด้วยเหล่าทหารกล้าทั้งหลาย ใครห้ามถอยมันจะกล้ายิงได้
และศิลปินวัยรุ่นอีกหนึ่งท่านครับน้องฟิล์มดาราพร รับรองวันนี้คุ้มค่าต่อการเวลา กับพื้นเวทีโรงละครเคลื่อนที่ของเจ้าชายลิเกพระเอกทุนไทยบางระจัน
ก็มันพอได้เลิกไอ้เบิกครับ รีผ่อนจรจากอาวุธมันหอกดาบแรงเล่ากล่าวทันเขาประจันบัญชามิตร อย่าคิดเกรง
คนละหอกคือหอกควงหอกกลับต่างขยับยังเหยาะดูเหมาะแม่งคนกระบี่คือกระบี่ที่นักเลงคลื่นเคลงโหลั่น สนั่น ไป
ทัด ทหารเหล่าเก่าทัดเหล่าเก่าทัดขยันยิ่ง ขยับยิงแต่ละที ไม่มีผิด
คือดาบวาวมาแสง จะฟันแทงแต่ละที ไม่มีผิดเอ่ย
ทหาร ควบมา ควบมา ประ
ชิดเนอ ปัจจามิตร มิยนยอ ต้องต่อต้าน โอ้ย
เชิญพระองค์ท่านเสด็จเถิดพระเจ้าค่ะ
นี่คืออรรถรสบทบาทการแสดงของศิลปินที่มีศักยภาพการแสดง ด้านหน้าเวที ทั้งศิลปินในทีมงานบ้านบางระจันและศิลปินรับเชิญในค่ำคืนวันนี้ กราบขอบพระคุณในน้ำใจไมตรีที่มีมอบให้กับพระเอกทูลไท บางระจันครับ
สองแผ่นดินระหว่างหงสาวดี และอโยธยาครับคุณผู้ชม
อ้าวเฮ้ แล้วแผ่นดินไทยครับก็ไปออก สู้รบต่อต้านศึก
ขอให้พวกเจ้ามีชัยชนะ พื้นแผ่นดินของไทยจะคงไว้แด่ลูกหลาน รับรางวัลกันครับน้องพรีม
น้องเฟรม ขอบคุณคุณยายครับขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณครับด้วยนะครับ
สืบไปในภายหน้า
น้องฟิล์มรับรางวัลข้างฉากด้วยลูก
แผ่นดินไทยจะมั่นคงดำรงอยู่
ขอบคุณป้าต้อ
ชั่วลูกชั่วหลานในการศึกครั้งนี้
ย
ขอบคุณคุณยายครับ
ขอเวลาให้ศิลปินของเรารับรางวัลสักครู่นะครับอย่าหาว่าล่าช้าเพราะวันนี้ศิลปินมา
ขอบคุณคุณแม่นนทบุรีด้วยนะครับ
ด้วยใจกันจริงๆครับ ไม่ได้มีราคาค่างวดอะไรมาด้วยใจล้วนๆมาช่วยพระเอกทูลไทยบางระจันกันนะครับ
ทัพหน้า ทัพหลวง
ขอบคุณนะครับรางวัลน้ำใจนะครับ
อนุชาเจ้าทัพหลัง
พี่สาวจากแดนไกลด้วยนะครับ
จัดการ
พี่
ศัตรูครั้งนี้ให้ได้
ทำดีนะ
ให้วังเจ้ามีชัยชนะเถิด
เชิญผมพระเสด็จพระเจ้า
เร่งสู่สนามรบ
ใครครับใครครับรับรางวัลด้วยจ้ารับรางวัลด้วยใครจ้านิว
นิว